บุญเข้าพระดินฝากไปแล้วต้อนไปแล้วบุญก็สากฝากขึ้นเมื่อฝากบุญฝากกุศลขึ้นเมื่อให้พี่ให้น้อง ให้ญาติพี่น้องได้ได้บุญส่วนจากเฮาจะมีชีวิตอยู่เฮ็ดให้อุทิศให้ฝากให้ ฝากไปนี่เอิ้นว่าบุญฝาก เด้อ เมื่อนี้พระผู้จะได้ ให้นางล่ำล่ำถวายปู่เวสสุวรรณเยซูว่าบ่ล่ะเออ เยซูไปจุดธูปจุดเทียน บูชายามพิธีผลหลักให้พี่ให้น้อง แทนลูกแทนหลานผู้อยู่ทางไกลผู้อยู่เมืองนอกผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ให้เยซูเป็นตัวแทนเด้อ จุดเทียนยกเครื่องบรรณาการถวาย นางลำเสียลำถวายลำถวายปู่เวสสุวรรณแล้ว บัดที่นี้ก่อนเพล ก่อนเพลก่อนพระสิสวดมนต์ก่อนพระสิ บังสกุล ลมยาก่อนพระเสนวนาทานให้นางลำลำเส้นดวงวิญญาณกลับเด้อ ลำอยู่หน้าลานถ้ำบัดนี้ เก้าโมงเช้าลำอยู่หน้าประตูโขง ไหวพรปู่เวสสุวรรณ ลำแล้วแล้วกับโปรยดอกไม้ถวายเพิ่นเด้อ ก่อนเทศ นางลำมาลำอยู่หน้าลานถ้ำจุดธูปพละเก้าดอกทุกคนเลยเด้อใครที่อยู่วัดจุดธูปพละเก้าดอกปักลง เชิญดวงวิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เอาบุญเอากุศลจากพ่อไปแล้วเชิญกลับสู่ภพผู้อันเป็นทิพย์ตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์เด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย ถึงสุขให้สุขยิ่งขึ้นไปเด้อกุศลบุญที่ลูกเต้าเฮ็ดให้มื้อนี้ให้เจ้ารับไปให้เบิด ทดแทนบุญทดแทนคุณที่เลี้ยงข่อยมาแต่ตัวน้อยๆจนใหญ่ปานนี้ ถ้ามาหากินแล้วให้ลูกให้หลานขาขาไงเมื่อจะรู้เรื่องเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อขอเอายายสาคุณจักบอก เอา บัดนี้มันจะมาเสียเวลามีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการ เตรียมโต๊ะกินข้าวกินน้ำให้แล้วเก้าโมงเช้าเด้อทำพิธีต่อ ตั้งอกตั้งใจเด้อบัดนี้อย่าหน้าเราพร เพิ่นปล่อยมาแล้วอนุญาตแล้วให้พ่อให้แม่มารับบุญรับกุศลเต็มๆแล้วมื้อนี้ตั้งอกตั้งใจ เป็นบุญเป็นกุศลอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายจำซื้อได้ก็ดีจำซื้อบ่ได้ก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกบ่ได้ก็ดีมารับบุญรับกุศลกับลูกกับหลานกับญาติกับมิตรเด้อแม่ธรณีเป็นสักขีพยานพ่อพระยมเป็นสักขีพยานภูมิเทวะอากาศเทวะลุกขเทวะ เป็นสักขีพยานเด้อ ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนเต สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพ ปุเรนโตสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
วิวั
ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี ที ขายุโก
ภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต
ภวัตวันตรายโย
สุขี ที ขายุโกภวะสัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสิริสเนจังวุฒา
ปจายโน
จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังยัญจะโค ทาขินาเทนา
สังฆังมิสุปฏิ
ทิตาเท ขรัตตาทิตายาสัทธานัสโสอุปกาปติโส ยาติธรรมโม จะอายันนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาลา
พระรัญจะภิกขุ
นะมโนปะเท นังโตเพ หิปุญญังปัสสุตัง
อานา
ปะกะ ติ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาปุณุตตระอาจาริโยปะการัจจา
ตาปิตาจยาตากาปิยามะมังสุริ โยจันติมาราชา
ตุนะวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจาโลกาปาลาจเทวตายโมมิตามานุสัจจมัจฉกา
ลิกาปิจา
สัพเพสัตตาสุขีวันตุปุญญานิปะกตานิเมสุขังจติวิตังเทโต
ปะปะเปทะโวมะตัง
อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนะจากิปะขังสุรเพเทวตันุปัฏฐาน
เทระนังเยสัตตาเน
อินาธัมมายาวนิพพานันโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะ
ยถาชาโตภะเวภะเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโข
วิยมินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุจาวิเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโตธัมโม
โตวาลุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจั
สังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ
มาโลกาสัง
ละพันตุมา จะเป่าตังเนอ เอาวัน วันนี้ เอาข้าวสารมาตั้งไว้หน้าว่าพูดเด้อยาวไปเด้อย่ามไปเด้อ แล้วก็ บุญกฐินเท่าวันที่สองที่สามเด้อโยมเด้อ สองสามพฤศจิกายนบุญกฐินวัดเท่า ไปเป็นเจ้าภาพผัดไทยก็จองมาได้เด้อเขียนสื่อมาซะ ไปเป็นภาพผัดไทยน้ำพระโคเขียนสื่อมาเขียนสื่อนามสกุลมาเด้อเอามาแจกน้ำพยาบาลก็ได้กรรมการก็ได้น้ำพระโคก็ได้ เงินอีกอย่างนี้เงินได้บาทบ่ สามพันสี่ร้อยบาทน้ำพยาบาล เดือเสียขนาดเขาไฟวัน เออ เออเออเออ ตั้งมาเนี่ย ตั้ง เจ้าเป้าตั้งมาพูดว่าเขาสิฉันเพศอยู่ไม่ต้องตั้งหรอก เอาไหว้พระซะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะมา มิปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนะมัทายนะมันทนายนะวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายสัตติติยายาปนายาวิหิสุปรติยา
มัจจริยา
โนภายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะมีภวิสติอนวัชตา วิหารโรจาติ ใครได้เขียนซื้อพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลงบาตรก็เขียนมาเด้อ เอามาใส่บาตรซะพระครูเห็นที่ให้มาได้
ครับกระดาษดินสอพร้อมแล้วเด้อผู้ใดว่าท่านเขียนก็มาเขียนอยู่นี่ครับก่อนลงบาตร
เอาน้ำไปหยาดซะจะเอากระตากระสามาไว้หน้าพระครู
สอง สาม หกแปด สองพันสามร้อยหกสิบแปด ให้ให้พระผู้ประกาศ เออเขาจะเอาน้ำเงินก็ได้ดอกยากเงินนำเขาจะเอา
แล้วพี่น้อง พี่น้องนะคะ ก็คลิปหน้าจังพอกันใหม่เด้อนี่คือคลิป พี่น้องบัดใหม่ได้มาทำบุญ ข้าวสาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายสังเวียนหน่อยระฆังทอง ช่องยายหม่องใหญ่ทอง ชาแนล สวัสดีค่ะ